วัดซิกใจดีนะครับ แจกออกซิเจนให้ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ของอินเดีย ซึ่งปรากฏว่ามีผู้ป่วยทะลุ 20 ล้านคน ระหว่างโมดีจอห์นสันนะครับชื่นมื่นการลงทุนเอกชนมูลค่า 1.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ สำนักข่าวเอเจนซี่รอยเตอร์นะครับรายงานว่ากระทรวงสาธารณสุขของอินเดียนะครับรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 รวมทั้ง อินเดียเนี่ย 20.28 ล้านคนนะครับในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมีคลัสเตอร์เพิ่มเติมอีก 357,229 คน เสียชีวิต 3,449 คน ออกซิเจนและเตียงผู้ป่วยยังคงไม่เพียงพอฮะพบผู้ป่วยต่อคิวยาวเหยียดเพื่อรับออกซิเจน และการรักษาที่กรุงนิวเดลีถึงแม้จะมีการล็อกดาวน์ ขณะที่ผู้นำอินเดียชื่นมื่นหารือออนไลน์กับนายกรัฐมนตรีอังกฤษนะครับประกาศข่าวดีจะ เรื่องของการลงทุนภาคเอกชนรวมมูลค่า 1.4 พันล้านดอลลาร์ สหรัฐ